นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงประเด็นที่ถ้าเกิดมีประเด็นใดที่กระทบกับผู้บริโภคนะคะทางสคบเนี่ยยินดีที่จะรับเรื่องดำเนินการสามารถร้องเรียนมาที่สคบได้เลยส่วนกรณีที่ผู้ปกครองมองว่า ในเรื่องของตู้คีบตุ๊กตาเนี่ยควรใช้ยาแรงเหมือนมาตรการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าเนื่องจากเขามองว่าตู้คีบตุ๊กตาเป็นส่วนหนึ่งที่มอมเมาเยาวชน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกเลยว่าขอให้ส่งข้อมูลเข้ามาได้เลยยินดีรับเรื่องไปจัดการค่ะ
อะไรที่ที่มันจะกระทบกับผู้บริโภคค่ะก็ยินดีจะรับเรื่องแล้วก็สคบยินดีดำเนินการเหมือนหลายๆเคสที่ผ่านมาที่กระทบกับผู้บริโภคในเรื่องการใช้สินค้าและบริการก็ถ้าถ้าอันไหนที่ คิดว่าเป็นเป็น เป็นสิ่งที่ทำให้กระทบกับผู้บริโภคก็ยินดีจะรับแล้วก็สามารถที่จะร้องเรียนเข้ามาที่สคบได้เลยค่ะ
คืออย่างผู้ปกครองเขาก็มองว่าแบบควรจะใช้ยาแรงเหมือนตอนที่ใช้มาตรการเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอะครับมันมันจะพอแบบดำเนินการตรงนี้ได้ไหมครับ
ค่ะก็ส่งข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะก็ยินดีที่จะที่จะรับเรื่องไปค่ะ